คนเยอะ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับถนนคนเดินวันที่ สิบสาม นะครับเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับบรรยากาศค่ำนี้ค่อนข้างอากาศดีนะครับแต่กลางวันร้อนตับแตกมากๆนะครับสุราษฎร์ธานีช่วงนี้น่าอีกไม่กี่วันน่าจะมีฝนแน่นอนเลยนะครับเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับวันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับพี่น้องชาวสุราษฎร์ออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของกินของใช้กันอย่างอุ่นหนาผาคั่งนะครับอืมก็บรรยากาศโอเคเนาะแล้วก็ไปหาของกินกันเล็กๆน้อยๆก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับสุราษฎร์ธานีครับ อืมกินอะไรกันดีเนี่ยก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะ จะซื้อของเล็กของน้อยอะไรจุกๆจิกๆของฟงของฝากของมือหนึ่งมือสองมีหมดครับถนนคนเดินสุราษฎร์ธานีครับบรรยากาศวันนี้ก็อย่างที่เห็นครับ โอเคได้แล้วเสร็จแล้วก็กลับบ้านเนาะสบายได้ของกินของใช้แล้วก็เล็กๆน้อยๆมือหนึ่งมือสองครับที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแวะมาสุราษฎร์มาแวะมาเที่ยวถนนคนเดินนะครับอยู่ริมแม่น้ำตาปีสุราษฎร์ธานีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย